ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมนักศึกษาสาวยากจนคนหนึ่ง ถึงยอมแบ่งข้าวกล่องสุดท้ายในชีวิต ให้ชายขอทานที่ทั้งสกปรกเงียบขรึมและดูไม่มีอนาคต เธอไม่รู้เลยว่า ชายคนนี้ไม่ได้ขอทาน และวันที่เขาพาเธอกลับบ้าน จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ภาคหนึ่ง เสียงฝนตกกระทบหลังคารถเมล์เก่าๆดังเป็นจังหวะในเย็นวันหนึ่งของกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหยุดหายใจไม่ว่าจะมีใครสุขหรือทุกข์ก็ตามนลินนักศึกษาสาวปีสามคณะมนุษยศาสตร์นั่งกอดกระเป๋าผ้าใบเก่าแน่นในนั้นมีหนังสือเรียนขวดน้ำ และข้าวกล่องราคาถูกที่เธอซื้อมาด้วยเงินสุดท้ายของวัน ชีวิตของเธอไม่เคยง่ายพ่อเสีย ตั้งแต่เธอเรียนมัธยมแม่ป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้งค่าเช่าห้องค่ายาค่าเรียนทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกันนลินทำงานพาร์ทไทม์สองที่กลางวันเป็นเด็กเสิร์ฟกลางคืนล้างจานเธอแทบไม่มีเวลาหายใจ เมื่อรถเมล์จอดที่ป้ายใกล้หอพักเธอลงมาท่ามกลางสายฝนที่เริ่มตกแรงขึ้น ตรงมุมฟุตบาทใต้สะพานลอยมีชายคนหนึ่งนั่งอยู่ เสื้อผ้าเก่าขาดร่างกายเปียกฝนผมยุ่งเคราไม่เรียบร้อย เขานั่งก้มหน้าไม่พูดไม่ขอเงินเพียงแค่นั่งอยู่ตรงนั้น คนเดินผ่านไปมาบางคนหลบบางคนทำเหมือนไม่เห็นนลินกำลังจะเดินผ่านเช่นกัน แต่เสียงท้องร้องเบาๆของชายคนนั้นทำให้เธอหยุด เธอล้วงกระเป๋า มีเงินเหลืออยู่สี่สิบบาท ข้าวกล่องนั้นคือมื้อเย็นของเธอ ถ้าไม่กินวันนี้พรุ่งนี้ก็กินได้เธอพึมพำกับตัวเองนลินเดินเข้าไปหาเขาชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นดวงตาคมลึกแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอยื่นข้าวกล่องให้ กินเถอะข้าฉันยังไม่หิว ชายคนนั้นมองข้าวแล้วมองหน้าเธอราวกับไม่เชื่อ เธอแน่ใจเหรอ เสียงของเขาแหบแต่สุภาพ แน่ใจค่ะเธอยิ้มบางๆ เขารับไปกินช้าๆเหมือนกลัวว่ามันจะหายไปนลินนั่งลงข้างๆโดยไม่รู้ตัวทั้งสองไม่พูดอะไรฝนยังตก ตั้งแต่วันนั้นนลินเจอเขาบ่อยขึ้น เธอรู้ว่าเขาชื่อภพ เขาไม่ขอเงินไม่เคยอ้อนวอน แค่พูดคุยฟังเธอบ่นเรื่องเรียนเรื่องแม่เรื่องชีวิต ภพฟังเงียบๆบางครั้งก็ยิ้ม เธอเป็นคนดีนะเขาพูดครั้งหนึ่ง คนดีไม่พอหรอกข้าต้องมีเงินด้วยนลินหัวเราะเศร้าๆ ภพมองเธอด้วยสายตาที่เธอไม่เคยเข้าใจ มันไม่ใช่สายตาของคนสิ้นหวัง แต่เหมือนคนที่กำลังมองหาคำตอบบางอย่าง วันหนึ่งนลินป่วยไม่มีแรงไปทำงาน ภพเป็นคนที่เอาข้าวมาให้เธอ เธอไม่รู้ว่าเขาเอาเงินมาจากไหน ความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ไม่มีอะไร เริ่มแน่นแฟ้นขึ้นอย่างเงียบๆ ไม่มีคำว่ารัก แต่หัวใจเริ่มผูกพันโดยไม่รู้ตัวนลินเริ่มรู้สึกว่าการมีภพอยู่ข้างๆทำให้โลกของเธอเบาลง เธอไม่อายที่คนอื่นรู้ว่าเธอสนิทกับชายขอทาน แม้เพื่อนร่วมงานจะหัวเราะ แกบ้าไปแล้วเหรอนลินเขามันไม่มีอนาคต เธอไม่โกรธ เพราะเธอเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ภพไม่เคยแตะต้องเธอเกินเลย ไม่เคยขออะไร เขาให้เกียรติเธอเหมือนเธอเป็นของมีค่า คืนหนึ่งฝนตกหนัก ภพยืนตัวสั่นอยู่หน้าหอพัก ขึ้นมานั่งข้างบนก่อนไหมคะนลินถาม เขาลังเล มันไม่เหมาะ เหมาะค่าแค่หลบฝน ห้องของนลินเล็กมาก มีเตียงเดียวพัดลมเก่าและโต๊ะอ่านหนังสือ พบนั่งเงียบเงียบมองรอบห้อง นี่แหละชีวิตฉันนลินพูด เล็กแต่จริงใจ พบยิ้ม มันอบอุ่น คืนนั้นทั้งสองคุยกันจนดึก นลินเล่าเรื่องความฝันอยากเป็นนักเขียน พบเล่าเพียงน้อยนิดเกี่ยวกับอดีต บอกแค่ว่าเคยมีทุกอย่างแล้วเสียมันไป หัวใจของนลินเริ่มสั่น เธอรู้ตัวว่าเธอรักเขา ทั้งที่รู้ว่าโลกจะไม่ให้อภัยเธอ วันต่อมาพบพูดบางอย่างที่ทำให้เธอชะงัก ถ้าวันหนึ่งฉันพาเธอไปบ้านเธอจะไปไหม บ้านคุณ อืม เธอหัวเราะเบาๆ ไปสิ แต่เธอไม่รู้เลยว่าคำตอบนั้นกำลังพาเธอไปสู่ความจริงที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต รถคันหรูสีดำจอดตรงหน้านลินยืนตัวแข็ง ขึ้นสิพบพูดด้วยน้ำเสียงที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน รถแล่นผ่านประตูเหล็กขนาดใหญ่ บ้านหลังมหึมาปรากฏตรงหน้า สวนสวยน้ำผู้คนรับใช้ นลินน้ำตาไหล นี่มันอะไรกัน พบลงจากรถ ถอดเสื้อเก่าออก ชายตรงหน้าเธอไม่ใช่ขอทานอีกต่อไป ฉันคือเจ้าของที่นี่ ฉันคือพันล้าน โลกของนลินพังลงทันที เธอรู้สึกเหมือนถูกหลอกถูกดูถูก คุณทดสอบฉัน เธอร้องไห้ ฉันคืออะไรของเล่น พบคุกเข่าลง ไม่เธอคือคำตอบของฉัน เขาเล่าว่าเขาเป็นนักธุรกิจ เบื่อโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ เขาปลอมตัวเพื่อหาคนที่รักเขาในแบบที่เขาเป็น แต่คำอธิบายไม่อาจลบความเจ็บปวดได้ นลินวิ่งหนีออกไป หัวใจแตกสลาย หลายเดือนผ่านไป นลินกลับไปใช้ชีวิตเดิม แต่หัวใจไม่เหมือนเดิม พบไม่ตามตื้อ เขาเพียงช่วยแม่ของนลินเงียบๆ ส่งเงินค่ารักษาโดยไม่บอกชื่อ วันหนึ่งนลินรู้ความจริง เธอไปหาเขา ฉันไม่ได้รักคุณเพราะคุณจน และไม่ได้เกลียดคุณเพราะคุณรวย พบน้ำตาไหล ฉันรักคุณเพราะคุณเป็นคุณ ทั้งสองกอดกัน ท่ามกลางสายตาของโลก ที่เพิ่งเข้าใจว่า ความรักแท้ ไม่มีราคา ไม่มีชนชั้น มีแค่หัวใจ